ส่งกำลังใจ นักแสดงสาวรุ่นใหญ่ ผ่าตัดครั้งใหญ่มีสายเสียบจมูก ส่งกำลังใจนักแสดงรุ่นใหญ่ หลายคนเมื่อทราบข่าวต่างเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้กับ อรอนงค์ ปัญญาวงศ์ นักแสดงรุ่นใหญ่ หลังแจ้งข่าวว่าตนนั้นมีอาการป่วย เจอต่อมไทมัสโตผิดปกติ ต้องรักษาโดยการผ่าตัด จนกระทั่งล่าสุด วานนี้ 8 ตุลาคม 66 สาวอรอนงค์ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมส่วนตัว @ornanong_panyawong เผยภาพตัวเองกำลังแอดมิท พร้อมแคปชั่นระบุว่า ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้นะคะ การผ่าตัดต่อมไทมัสเริ่มเมื่อวานตอน 18 นาฬิกา ผ่านไปได้ด้วยดี ขนาดของต่อมไทมัสมีขนาด 6 เซนติเมตร ผ่าตัดเสร็จตอน 4 ทุ่ม พักฟื้นห้อง ICU ตอนนี้ย้ายกลับมาห้องพักเรียบร้อย ทุกอย่างโอเคมากๆค่ะ ขอบพระคุณอาจารย์หมอและทีมแพทย์ทุกท่านที่ดูแลอย่างดีเยี่ยม ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนอีกครั้งค่ะ ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความเสียใจจำนวนมาก ทางทีมงานทีนี่ .com ขอให้หายไวๆนะคะ